วงจรรวมหรือ integrated circuit หมายถึงวงจรที่นำเอาไดโอด ทรานซิสเตอร์ ตัวเก็บประจุ ตัวต้านทาน และองค์ประกอบของวงจรต่างๆ มาประกอบรวมกันบนแผ่นวงจรขนาดเล็ก ซึ่งในปัจจุบันแผ่นวงจรนี้จะทำจากแผ่นซิลิคอน ซึ่งเราอาจจะเรียกมันได้ว่าเป็นชิป เราสามารถที่จะสร้างองค์ประกอบของวงจรต่างๆ แล้วก็เอาไปใส่ในแผ่นผลึกหรือว่าชิปนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนิดที่เรียกว่าโมโนลิติก การสร้างองค์ประกอบของวงจรบนผิวผลึกนี้จะใช้กรรมวิธีทางด้านการสร้างวงจรรวม ซึ่งจะประสบกับกระบวนการทางเคมีทำให้ลายวงจรนั้นมีความละเอียดสูงมาก สามารถที่จะบรรจุองค์ประกอบของวงจรรวมได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งภายในวงจรรวมหรือ ไอ ซี ก็จะมีส่วนของลอจิกต่างๆของการทำงานของชิป เช่นไมโครโปรเซสเซอร์ก็จะใช้ทำงานในการควบคุมคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งเตาอบไมโครเวฟแบบดิจิตอล ซึ่งการทำงานของชิปเองก็จะต้องมีแรมหรือว่าหน่วยความจำ ซึ่งก็เป็นชิปอีกประเภทหนึ่งที่เป็นวงจรรวมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความสำคัญมากในการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบัน ประวัติ ไอ ซี ไอ ซี กำเนิดขึ้นโดย Geoffrey Dummer นักวิทยาศาสตร์เรดาร์จากอังกฤษ ซึ่งต่อมาได้ทำการค้นคว้าต่อที่สหรัฐอเมริกา โดยทำการสร้าง ไอ ซี จากเซรามิกเป็นตัวแรกได้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จมากนัก ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพสหรัฐอเมริกานำโดยแจ็ค คิลบี้ ได้ทำการค้นคว้าทดลองต่อ และในวันที่ หก กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คิลบี้ได้ทำการจดสิทธิบัตร ไอ ซี ที่ทำจากเจอร์เมเนียม และในพัฒนาการสุดท้ายของ ไอ ซี โรเบิร์ต นอย ได้ทำการจดสิทธิบัตร ไอ ซี ที่ทำจากซิลิคอน ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งขนาดของ ไอ ซี ก็จะแบ่งเป็นประเภทตามจำนวนเกตที่ใส่ลงไปภายในตัววงจรรวมหรือว่า ไอ ซี หนึ่ง เกตก็จะเท่ากับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หนึ่งชิ้น เช่นขนาด เอส เอส ไอ หรือย่อมาจาก Small Scale Integration ก็จะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ เกต ขนาด เอ็ม เอส ไอ ก็คือ Medium Scale Integration ก็จะมีขนาดตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย เกต ขนาด แอล เอส ไอ หรือว่า Large Scale Integration ก็จะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่น เกต ขนาด วี แอล เอส ไอ หรือว่า Very Large Scale Integration ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านเกต และขนาด ยู แอล เอส ไอ หรือว่า Ultra Large Scale Integration ก็จะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งล้านเกตขึ้นไป ซึ่งกระบวนการผลิต ไอ ซี ก็จะเริ่มจากกระบวนการแรกก็คือการ die cutting ซึ่งก็จะเป็นกระบวนการนำแผ่นเวเฟอร์มาตัดออกเป็นตัวชิป ขั้นตอนต่อมาก็คือ die bond คือการนำตัวชิปไปติดลงใน lead frame ด้วยกาว ต่อจากนั้นก็จะทำการ wire bond ซึ่งเป็นกระบวนการเชื่อมลวดทองคำจากวงจรชิปไปสู่ขาของ lead frame ต่อจากนั้นก็จะทำการกระบวนการโมก็คือการห่อหุ้มชิปด้วยเรซินหลังจากที่ได้ผ่านการเชื่อมลวดทองแดงเรียบร้อยแล้ว และเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า plating ก็คือกระบวนการเคลือบแผ่นเฟรม ซึ่งจะกลายเป็นขาของตัวงานที่เป็นตะกั่วหรือว่าเป็นดีบุก ต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการ form lead ก็คือกระบวนการตัดตัว ไอ ซี ออกจากเฟรมแล้วขึ้นรูปขางานตามที่กำหนด และเข้าสู่กระบวนสุดท้ายก็คือ Final Test กระบวนการทดสอบทางไฟฟ้าขั้นตอนสุดท้าย